หนึ่งสองสามฮานาทูเซตนะ สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน Welcome to the channel นะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด นะครับคำพยากรณ์นะเป็นการพยากรณ์แบบ โดยรวม นะครับเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตต่อไปนะครับตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย นะ ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงท่านทันทีเลย นะครับนะทุกเวลาพออัพเสร็จปุ๊บส่งถึงทันทีเลย นะครับ เออบริการด้านอื่นๆนะก็จะมีถ้าใครสนใจดูดวงชะตาเป็นดวงบุคคลนะครับก็ติดต่อมาได้ หรือดูฤกษ์ทำการมงคล ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ นะครับฤกษ์เปิดร้าน ฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับแล้วก็ ฤกษ์ต่างๆได้หมดแล้วแต่เลย นะครับ โอเคสำหรับดวงชะตาประจำในวันนี้นะ วันจันทร์ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแรมสามค่ำเดือนเจ็ดปีชวดวันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ก็คือใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะครับเฉพาะเจาะจงนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสามค่ำ ความฝันในแรมสามค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อบ่ได้กา นะเชื่อบ่ได้กานะครับ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ท่านรักมาก คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ดี นะครับเป็นที่รักใคร่ นะสระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์นะครับเจริญรูปงามดีเพราะฉะนั้นวันนี้ร้านตัดผมเนี่ยคุณใส่ให้เต็มที่เลยนะ ตัดสะนู่นนี่นั่นบับเบิลให้เต็มเลย นะครับเออคุณก็จะมีรายได้ที่ดีในดวงชะตา นะ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีก่อน เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ ยี่สิบห้า นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับคือท่านมีความรับผิดชอบเยอะ แบกรับภาระค่อนข้างหนัก นะครับให้ท่านเนี่ยระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเอกสารหรือความขัดแย้งให้มาก รวมถึง อุบัติเหตุภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำ ระวังนะครับขับรถขับราบนท้องถนนนี่อาจจะลื่น หกล้มก็ได้ให้ระมัดระวัง สิ่งที่คาดหวังถ้าท่านหวังสูงเกินไปโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันค่อนข้างยาก ในด้านความรักนะครับโอกาสของท่านที่จะสมหวังในด้านความรักเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ ของท่านนะครับอาจจะประสบการณ์ขาดทุน นะเนื่องจากท่านมีเงินทุนไม่เพียงพอ ในด้านการงานเป็นช่วงเวลาที่หางานทำค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ท่านก็ยังพอที่จะมีโอกาสอยู่บ้าง คะแนนสอบของท่านในวันนี้ถือว่าไม่ดีนัก นะนั่นเพราะว่าท่านเจอข้อสอบที่ยาก นะถ้าใครจะสอบอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ อาจจะเจอข้อสอบที่ยาก ก็ได้นะครับ มาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ดาวจันทร์ถือว่าเป็นบริวาร คนที่ ไม่ดีก่อนเลยนะครับคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีสัญจรหนึ่งวัน ไม่ดีนะครับ ระมัดระวังเรื่องเสียหายต่างๆ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนนะครับต้องระวังเรื่องเสียหายนะ ในภพนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย คนที่ดีสุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้คนวันเสาร์เนี่ยให้คุณยิ้มเข้าไว้ ให้คุณมีความสุขเข้าไว้อย่าทุกข์ นะครับทำตัวให้เป็นตะกั่วเป็นลาภะ นะครับท่านก็จะมีโชคลาภมีความสำเร็จได้แบบง่ายๆในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์หรือเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประณีตเกรงใจคนนะครับเวลาพูดจาอะไรต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับ โรคผ่าตัดอุบัติเหตุ นะกล้ามเนื้อภูมิแพ้ นะครับภูมิแพ้ความสวยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับ มีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะวันนี้เป็นมูละประจำวันทำให้คุณเป็นคนที่ มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดี มีโอกาสในเรื่องบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดก นะครับ ดาวพระพฤหัสบดีวันนี้อยู่ที่ไหน คุณมีโอกาสได้เงิน เออขอให้คุณโชคดีนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คุณจะรับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับ พบมิตรที่ดี ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คุณจะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามความบักบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีแดงนะครับ เว้นสีแดงนะ สีที่ดีประจำวันสีเหลืองสีขาวสีม่วง สีส้ม สีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีม่วง แล้วก็สี ฟ้าน้ำทะเลนะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นทิศเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำวันนี้นะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว Today กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว Today นะครับ ในวันนี้ คือในดวงชะตาก็จะมีปรากฏการณ์ก็คือเอาดาว ดาวศุกร์ก่อน นะครับ คือดาวพระศุกร์พักเนี่ยนะหลายคนกังวลว่าเอ๊ะพักจะดีไหม ดีไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณฟังอาจารย์ไว้เลยนะครับ ดาวศุกร์พัก ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับ ใช้ชีวิตให้เป็นปกติ นะรอบคอบดาวพักอยู่ที่เรือนของตัวเอง ไม่ใช่เรือนของคนอื่น นะครับ ดาวพักเนี่ยในวันนี้เวลา สิบโมงนะครับ สี่สิบสามนาทีก็เข้าสู่ราศีพฤษภ และเป็นเกษตรด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็ ทำตัวสบายๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะ เป็นมงคลในดวงชะตา ดาวศุกร์พักก็ไปเกาะระหว่างดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุต่อกัน นะ และเป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์ นะครับ คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ทำอะไรทำจริงนะ ต้องเด็ดขาดนะครับ แต่ดาวพักก็อาจจะมีความลังเลไปบ้าง นะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาดาวพระจันทร์จะย้าย ดาวพระจันทร์เนี่ยจะย้าย ยี่สิบนาฬิกา สามสิบสี่นาทีตำแหน่งเป็นจันทร์อดิศร นะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งจันทร์ที่ดี นะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ ดาวจันทร์เข้าสู่ราศีมังกร ถ้าชาวราศีมังกรนะครับ คุณถามว่า จะมีโอกาสได้ติดต่อกับคนรักเก่าๆในอดีตหรือเปล่า นะครับ ดาวจันทร์วันนี้เป็นบริวาร บริวารหมายถึงบุตร นะ ภรรยานะครับ เออ ในภรรยาภรรยาเก่าๆนะ ในดวงชะตาก็มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารในวันนี้ นะครับ ต่อมาดาวพระเกตุก็จะย้าย นะ ดาวพระเกตย้ายเที่ยงคืนสี่สิบหกนาทีนะครับ ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยให้คุณ สวดรับพระเกตนิดนึง นะครับช่วงเที่ยงคืน นะถ้าใครพอที่จะทนอยู่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะสวดในช่วงที่ดาวย้ายเลยก็ได้ นะหรือสวดก่อนก็ได้ไม่ว่ากัน นะครับหรือจะสวดหลังก็ได้ นะไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับเราคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะก็จะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ก็ให้คุณเตรียมผลไม้เก้าลูกนะครับ นะเก้าลูกแล้วก็จุดธูปเตรียมธูปเก้าดอกนะครับคุณก็จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ว่านะโมสามจบ แล้วก็สวดอิติปิโสภควาพระเกศจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพราพังพระวันตุเม เก้าจบ นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้าง ข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน นะครับขอถวาย มงคลบุญนี้นะแก่เทวดาพระเกศ ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญ ที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพ มาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ นะครับคุณก็คุณก็เอ่ยชื่อท่านไปเอ่ยชื่อคุณน่ะ นะแล้วก็ขอพรได้เลย นะครับในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นมงคลดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสบดี ถือว่าดีนะครับคุณก็มีเกณฑ์การที่จะเรียนรู้ นู่นนี่นั่น นะครับฝึกฝนศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นผลดี ในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีกันวันนี้คุณอาจจะมีปัญหาคุณอาจจะมีเรื่อง นิดนึงอาจจะมีเกณฑ์แรงต่อต้าน อะไรก็แล้วแต่ นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเรื่องการเงินการทอง นะครับแต่บางคนถ้าคุณผิดหวังในเรื่องความรัก คุณก็อาจจะ เจอรักใหม่ๆ นะครับเข้ามาก็ได้ในดวงชะตาคุณนะ โอเค มาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ หายใจไม่ทัน <laughs> วิ่งไม่ต้องวิ่งหรอกขึ้นสะพานลอยก็แหกแหกแหกเหนื่อยแล้วหอบหอบแหกแหกนะ นะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศี เมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวจันทร์เข้าสู่ภพกัมมะเป็นองค์เกณฑ์ สองวันครึ่งนี้ยังไงคุณก็ดี แต่คุณอาจจะ เหนื่อย นะครับอาจจะวิงเวียนศีรษะ มีปัญหาในด้านสายตาบ้างในการทำงาน นะคุณอาจจะใช้สายตามากจนเกินไป ก็ต้องดูแลสุขภาพของคุณนิดนึง นะครับเออก็เหมือนอาจารย์นะจ้องหน้าคอมเนี่ยโอ้ยตานี่ฉ่ำไปหมดแล้วนะ นะ อีกไม่กี่ปีเนี่ยรู้เลยนะจะต้องใส่ แว่นที่หนากว่านี้นะสายตาก็จะยาว ยาวกว่านี้ <laughs> ปวดหัว วันนี้ในด้านการเงินคุณนะครับจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมในด้านการเงิน นะครับกระดุมพระเนี่ยเป็นเกษตรหมายถึงการเงินชิวๆครับ มีให้ใช้ให้จ่ายเป็นปกติคุณก็จะใช้จ่ายเงินเกินตัวสิครับ นะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเข้าไว้ในดวงชะตาของคุณนะครับแต่คุณก็อาจจะมีความเครียดอะไรบางอย่างก็ได้ นะชาวราศีเมษ เออวันนี้ชาวราศีเมษคุณอาจจะปวดหัวนะหรือมีปัญหาด้านสายตานะคุณก็ไปเช็คสักสายตานิดนึง นะครับก็อย่าไปมองสาวๆมากจนเกินไปตาเหล่หมดแล้ว อืม ชาวราศีเมษวันนี้คุณได้ทัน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 ฟับ หกไม้เท้า นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม คุณจะได้รับชัยชนะ นะครับประสบผลความสำเร็จจะได้รับข่าวดีด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะครับในวันนี้ก็ดีไม่ได้มีปัญหาใดๆเลย นะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะทำตัวเป็นที่เป็นที่พึ่งด้วยซ้ำ นะครับนู่นนี่นั่นใครจะมาขอปรับทุกข์อะไรคุณก็รับฟังประมาณนี้ นะครับ ในด้านการงานเนี่ยดาวพระราหูอยู่ในภพกระดุมพระวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับดาวพุธของคุณจะเป็นเกษตรอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องเงื่อนไขสัญญาเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับ ชาวราศี พฤษภของคุณในวันนี้คุณได้ฟับ The Fool คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานหรือย้ายถิ่นฐานหลักฐานต่างๆก็ได้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน อย่าเพิ่งค้างสิ แหมมาค้างอะไรตอนนี้ เออ ชาวราศีเมถุน นะครับ วันนี้ในดวงชะตาคุณเนี่ยก็มีโอกาสในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับ แต่บางคนอาจจะมีเรื่อง <laughs> ระมัดระวังไว้ด้วย นะครับแล้วคุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับในการทำงานการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ไปอยู่ในภพมรณะเก็บเงินไม่อยู่ความรักก็มีปัญหาจันทร์เป็นแปด นะครับระวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจดาจันทร์เจ้ารอนิรันดร์ ดวงคุณเนี่ยแหม พินทุบาทโดยแท้เลยนะ เออในดวงชะตานะครับตั้งแต่ช่วงที่ ดาวจันทร์ย้ายอ่ะ กี่โมงนะ สองทุ่มใช่ไหม ดูสิ ใช่สองทุ่มอ่ะ คุณก็อาจจะมีอารมณ์เซนซิทีฟก็ได้ใช่ไหม เออร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มนะครับ ในดวงชะตาก็ใจเย็นๆนิดนึงส่วนมันไม่พักพยายามปล่อยวางเข้าไว้ นะ มีเกณฑ์นะปัญหาความความรักของคุณนะ ชาวราศีเมถุนวันนี้คุณได้ฟอบ ราชาถือไม้เท้านะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยในด้านการงานเนี่ยนะครับคุณเป็นคนที่มีเครดิตความน่าเชื่อถือที่ดี นะก็เตรียมรอรับการติดต่อในด้านการงานได้เลยนะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพปัตตานี เล็งลัคนานะครับวันนี้คุณก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องความรัก หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องคู่สัญญา คู่มิตรหุ้นส่วน นะครับก็ได้ในดวงคุณ ในด้านการเงินเนี่ยนะครับอาทิตย์ยังอยู่ในภพลาภะ ก็จะมีโชคลาภในเรื่องการเงินแล้วก็จะมีเรื่องเสียหายด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตานะครับ ชาวราศี กรกฎวันนี้ได้ฟับ สองเหรียญ วันนี้การเงิน <laughs> เรามัดระวังเลย อาจจะหมุนเงินไม่ทันนะ เออนะครับดาวการเงินคุณเสียวันนี้นะต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดาวประจำตัวอยู่ในภพกรรมะคุณระวังนะครับปัญหา นะจากการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดหรือเกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้น ในด้านงานนะครับหรือเกิดจากตัวของคุณเองก็ได้ ในด้านการเงินเนี่ยดาวพุธยังอยู่ในภพลาภะ วันนี้ก็มีโอกาสทำธุรกรรมก็จะประสบผลความสำเร็จในเรื่องการเงินการทอง นะครับ ชาวราศีสิงห์วันนี้คุณได้ฟับ เก้าเหรียญ ชีวิตคุณการเงินก็ไม่ได้ลำบากอะไร นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วคุณก็มีความสุขดีนะแต่คนโสดก็โสดต่อไปนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน กันวันนี้ การงานของคุณก็มีโอกาสที่ดีแต่อาจจะมีความขัดแย้ง พุธอันตภาวิวาทราหูอยู่ในภพกัมมะ นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในดวงชะตาของคุณ ในด้านการเงินนะครับดาวศุกร์อยู่ภพสุวะ เออเครดิตของคุณก็ดีนะครับได้งานได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะ ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟอบ เด็กถือดาบ ชาวราศีกันวันนี้อาจจะมีคนมาแอบดูแอบส่องคุณนะ ไม่รู้เหมือนกันนะใครมาแอบส่องคุณนะนะชาวราศีกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับดาวพระจันทร์เข้าสู่ภพพันธุ หมายถึงงานเข้าบ้าน หรือได้รับการติดต่อสื่อสารในด้านการงานก็ได้ การเงินนะครับดาวอังคารในวันนี้นะ เจ้าชะตานะครับ ถ้าคุณรู้จักเก็บหอมรอมริบเนี่ย คุณจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ถ้าคุณประหยัด ในวันนี้ ส่วนในด้านความรัก เจ้าชะตาก็จะได้คู่ครองที่ ถูกอัธยาศัยกันดี นะครับ เข้าใจกันดี ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ The Death ดวงชะตาคุณวันนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ จะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมนะ เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นการดี ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในด้านการงานเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังให้มาก วันนี้ดาวการงานคุณจะมีปัญหา อาจจะมีเรื่องผิดใจกับหุ้นส่วน นะครับ หรือมิตรก็ได้ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านการเงินวันนี้นะครับ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ในด้านความรัก ศุกร์พักมาก็มีโอกาสที่ดีในด้านความรักของคุณนะ แต่อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจไว้ด้วยนะครับ ชาวราศีพิจิกวันนี้คุณได้ฟอบ สิบไม้เท้า งานคุณอาจจะเยอะนะครับ ก็บริหารจัดการให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวราศีธนูคุณมีโอกาสได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับ ในดวงชะตามีรายได้เข้ามาที่ดีนะ แล้วก็อุปสรรคปัญหาก็จะเกิดขึ้นด้วย ต้องระมัดระวัง คนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนคุณในวันนี้ก็อาจจะไม่ช่วยคุณ นะครับ ก็พยายามอย่ามีเรื่องนะในดวงชะตาของคุณ นะครับ แต่การเงินคุณจะมีโชคลาภนะ ชาวราศี ธนูวันนี้ได้ฟับ The Moon ดวงชะตาคุณนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของคุณ เป็นการดี นะครับ เอออาจจะมีคนพูดถึงกล่าวขานถึงบ่นถึงนึกถึงคุณก็ได้ นะ ต่อมาชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรวันนี้นะครับ อย่างที่บอกมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับคนรักคู่ครองนะ หรือถ้าคนที่มีปัญหาไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสาร คุณก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามาที่ดีด้วยเช่นกัน ดาวพุตตะเป็นเกษตรก็ถือว่าบุตรบริวารมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ ในดวงชะตา ชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟอบราชราชาถือเหรียญ วันนี้ถ้าคุณทำธุรกรรมทางด้านการเงินการธนาคารเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศี กุม ราศีกุมการงานนะครับ ในวันนี้เจ้าชะตาจะสนใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทางด้านการเงินเนี่ยพระฤหัสบดียังอยู่ในภพวินาศ จ่ายแหลกเก็บทรัพย์มาอยู่วันนี้มีเรื่องเสียเงิน นะครับ <laughs> ในดวงชะตานะ เออก็ต้องระวังระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีเรื่องทะเลาะกับคนรักคู่ครองด้วย ชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟอบหนึ่งเหรียญครับ ก็ยังดีนะจะมีเงินเข้ามาให้หมุน นะครับ มีเรื่องเสียเงินนะพอได้มาก็จ่ายทันทีเลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะวันนี้ถือว่าดีจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นอาจจะมีรายได้หรือได้รับส่วนแบ่ง ที่ ดีแล้วกันนะในดวงชะตาคุณ ส่วนในด้านการงานนะครับก็ดีมีความเป็นปึกแผ่นการเงินอังคารก็อยู่ภพวินาศมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟบ ดี เอ็มเพรส นะ ก็เป็นธรรมดานะ รายได้ดีมีเงินมีความสำเร็จ นะครับก็ทำให้คุณมีความสุขในวันนี้ด้วยนะของชาวลัคนาราศีมีน นะครับงานจะนำมานะนะครับถ้าคุณมีรายได้เนี่ยงานจะนำมาในวันนี้ โอเคอันนี้ก็คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสองราศี ถ้าใครสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสลามิดา